ในส่วนมุมมองของผมเรื่องของบูรณาการร่วมกับ Ultimate Reflex เนี่ยนะฮะ ผู้รับการฝึกที่เข้ามาร่วมโครงการนี้ผมว่าถือว่าได้เปิดโลกทัศน์ในเรื่องของงานประดับยนต์ในเรื่องของเทคนิคการทำงาน สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 อุบลราชธานีเป็นหน่วยงานสังกัดกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานนะครับ ภารกิจ ของเราเนี่ยในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงานโดยใช้การฝึกอาชีพหลักสูตรต่างๆเป็นเครื่องมือในการดำเนินงานการ บูรณาการร่วมกับ Ultimate Reflex เนี่ยนะฮะ ผู้รับการฝึกที่เข้ามาร่วมโครงการนี้ผมว่าถือว่าได้เปิดโลกทัศน์ในเรื่องของงานประดับยนต์ในเรื่องของเทคนิคการทำงาน
ในการทำโครงการ ในครั้งนี้นะครับก็เป็นการร่วมมือระหว่างทาง Ultimate Film กับทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 7 นะครับอุบลราชธานีครับ โดยแนวทางหรือวัตถุประสงค์เนี่ยนะครับเรามองถึงกลุ่มแรงงานในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นในต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพ เราเป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับที่เรามีอยู่ในธุรกิจของฟิล์มกรองแสงนะครับซึ่งทาง Ultimate เองเป็นผู้ฝึกสอนเรื่องช่างเรื่องการติดตั้งฟิล์มกรองแสงอยู่แล้วนะครับเราก็มีแบ่งปัน ความรู้นี้สู่ทางภาคของรัฐบาลโดยผ่านกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ โดยหวังว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับจะเป็นการต่อยอดของผู้ที่สนใจและที่อยากเรียนรู้โดยเขาไม่ได้เรียนรู้โดยลำพังเรามีหลักสูตรที่ถูกต้องนะครับปฏิบัติงานได้จริงและสามารถนำมาใช้จริงกับชีวิตประจำวันได้ครับ
ผมดูในเรื่องของหลักสูตรนะครับ เนื้อหาที่ทางบริษัทอัลติเมทนะครับ ที่ได้จับความร่วมมือกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ เนื้อหาที่น่าสนใจก็คือเกี่ยวกับการติดตั้งฟิล์มนะครับการให้ความรู้นะครับตั้งแต่พื้นฐานนะครับของฟิล์มนะครับวิธีการในการติดตั้งนะครับตั้งแต่การลอกฟิล์มนะครับ หรือว่าการตัดฟิล์มนะครับ การทำความสะอาดนะครับ สุดท้ายก็คือการติดฟิล์มแล้วก็การเก็บงานนะครับผมถือว่า ได้มาตรฐานนะครับน่าสนใจนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งสามารถที่จะไปต่อยอดทำธุรกิจได้นะครับจึงตัดสินใจมาอบรมนะครับ
ตอนแรกอะคิดว่าไม่ยาก คิดว่าการติดฟิล์มนี่ง่าย แต่พอมาลองจริงๆ ยากนะคะ ยากเพราะว่ามันต้องเก็บรายละเอียดทุกจุดอะค่ะเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องทำอะค่ะจากที่แบบคิดว่าแค่เอาน้ำยาฉีดแล้วผ้าเช็ดก็คือจบไม่ค่ะบางทีมันมีจุดเล็กจุดน้อยค่ะได้ทั้งการเลือกฟิล์มติดฟิล์มคุณภาพของฟิล์มคือเราไม่สามารถจะใช้แบบง่ายๆตัดสินใจง่ายๆแบบถูกๆได้ค่ะเราต้องรู้คุณภาพรู้เกรดเหลือแค่ความชำนาญเพราะว่าเคล็ดลับอาจารย์โค้ชครูฝึกสอนก็สอนครบทุกขั้นตอนเลยค่ะมีเคล็ดลับมีอะไรมากมายหนูถือว่าโอเคมากค่ะ
คืออยากเพิ่มทักษะในการติดฟิล์มเพิ่มเติมนะฮะเพราะว่าถ้าจะทำอยู่ฝ่ายเดียวเราจะได้ความรู้แค่ส่วนเดียวที่เราไม่มีอีกส่วนที่เราอยากได้อีกส่วนหนึ่งของ ผู้ประกอบการผู้อื่นนะฮะ ตัวอื่นเพราะว่าจะได้เพิ่มความรู้ความสามารถของเราเพิ่มขึ้นมาอีกที เพราะว่าเราก็ยังประสบการณ์ยังไม่มากนะฮะด้านติดฟิล์ม ความรู้เรื่องฟิล์มนี้ได้เพิ่มมาเยอะนะฮะเพราะว่า เกี่ยวกับอุปกรณ์ในการตรวจสอบ เนื้อฟิล์มแล้วก็ ความใสความสว่างของฟิล์มการเลือกใช้การเลือกซื้อฟิล์ม ได้เยอะครับผม แล้วก็สามารถต่อยอดในการแนะนำให้ลูกค้าเลือกฟิล์มได้ครับ
ที่ตั้งแต่ได้เข้ามาโครงการนี้นะคะ ก็คือว่ามีวิทยากรและครูฝึกที่มีความรู้ความสามารถในชำนาญในด้านของการติดฟิล์มก็คือว่าเขาสามารถตอบคำถามอธิบายเรื่องการติดฟิล์มประเภทฟิล์ม ชนิดของฟิล์มต่างๆเรื่องการหมักฟิล์มค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่หนูทำที่ร้านก็คือหนูลอกกาวออกมาทั้งสองชั้นเลยแต่พอมาที่นี่ก็คือว่าการหมักฟิล์มอะคือเขาลอกออกมาชั้นเดียว แล้ว เราค่อยมาฉีดน้ำซึ่งมันจะทำให้เราช่วยประหยัดเวลาในการ ลอกกาวมาได้เยอะมากเลยค่ะ
ดีครับสร้างอาชีพให้คนได้ครับ ก็คือได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องฟิล์มเรื่องการเลือกใช้ฟิล์มครับได้มีความรู้เรื่องฟิล์มใช่ไหมครับเราก็สามารถ แนะนำลูกค้าได้ครับว่าลูกค้าอยากได้ฟิล์มแบบไหนความต้องการของลูกค้าเป็นยังไงครับความรู้ตอนแรกก็คือคิดว่าฟิล์มก็แค่กรองแสงนะครับแต่ฟิล์มเซรามิกคือเพิ่งมารู้ครับว่ามัน กำจัด UV ได้กำจัดความร้อนได้ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทาง Ultimate Film แล้วก็ ทางสถาบันนะครับที่จัดโครงการแบบนี้ครับ จะได้มีความรู้ครับคนมีความรู้
น้องๆที่เข้ามาจะมาคุยกับพี่พี่แล้วมันจะต่อไปยังไงพวกหนูจะไปยังไงบอกได้เดี๋ยวพี่กำลังคุยกับท่านผู้บริหารอยู่ Ultimate มีแนวความคิดที่ดีมากพี่ชมคุณตู่มากว่าแนวความคิดคุณตู่คือเราค่อยๆคืบคลานเราค่อยๆให้ทุกคนมีสายอาชีพเราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยพี่เล็กเป็นตัวแทนเราจะไม่มีตัวแทนอื่นเราไม่เอาตัวแทนเราให้ทุกคนมาอยู่กับ พี่ให้พี่เป็นศูนย์รวม ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณสถาบันแล้วก็ขอบคุณ Ultimate Film ที่มาทำให้เราเนี่ยกระจ่างชัดมากว่าฟิล์มมีหลายแบบมาก ฟิล์มที่ดีคืออะไร เราไม่เคยรู้เลยเราดูฟิล์มแต่ยี่ห้อเราไม่เคยดูฟิล์มในคุณภาพเพราะเราไม่มีความรู้แต่พอ Ultimate มาแนะนำมาบอกมาดูวิธีการมาแนะนำว่าติดฟิล์มทำไมฟิล์มมันถึงมีหลายรูปแบบทำไมมันมีถึงหลายราคา คือสิ่งที่เราต้องบอกเลยว่าสุดยอดมาก
โดยทั่วไปเนี่ยนะครับเราเห็นหลายๆโปรเจกต์หลายๆการอบรมหลายๆคอร์สนะครับอบรมแล้วผู้ได้รับการอบรมก็ได้ข้อมูล แบบเชิงวิชาการ ของเรามีทั้งเรื่องของวิชาการด้วยและการปฏิบัติหน้างานจริงพร้อมทดสอบ และเช็คเรื่องการทำงานจริง กับทางผู้อบรมนะครับ ติดจริง ลอกฟิล์มจริง ทดสอบจริงนะครับมีการวัดรถจริง หลังจากนั้นท่านได้รับ ใบผ่านประกาศนียบัตรของทางกรมโดยตรงนะครับร่วมกับเรานะครับแล้วในขณะเดียวกันหากมีความประสงค์อยากทำงานก็ในแอเรียพื้นที่ที่ท่านอยู่นี้ มีนักธุรกิจหลายๆท่านสามารถรับไปได้เลยอีกส่วนหนึ่ง ท่านที่อยากศึกษาต่ออยากฝึกต่อทาง Ultimate Film ก็รับท่านไปฝึกต่อกับเราเป็นคอร์สพิเศษนะครับหลังจากนี้ถ้าสนใจจะอยู่กับเรา ก็อยู่กับเราได้เลยนะครับเราก็มีความยินดีที่จะให้น้องมาทำงานร่วมกับเราเลยนะครับท่านก็จะได้เรื่อง วิชาชีพเรื่องฟิล์มและยังมีธุรกิจตัวอื่นอีกไม่ว่าจะเป็นเคลือบแก้วหรือเคลือบเซรามิกเนี่ยนะครับที่เรามีอยู่นะครับมีเรื่องของสเกิร์ตนะครับเรื่องของเบาะหนังเรื่องของการล้างแอร์ในรถยนต์นะครับมีอีกหลายศาสตร์ที่ทาง KP Group เป็นผู้ทำงานอยู่ คร่ำหวอดกับเรื่องนี้อยู่ในธุรกิจของรถยนต์น้องที่มีความสนใจทั้งหมดก็ได้เป็นหนึ่งวิชาแล้วท่านก็จะมีวิชาต่อๆไปถ้าท่านสนใจก็ยินดีครับมาเป็นครอบครัว Ultimate ด้วยกันครับ